เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการเปิดเผยข้อมูล GDP ของประเทศไทยในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับก็พบว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการขยายตัวอยู่ที่ 3.1% ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่สูงเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าเอาไอ้ตัวเลข 3.1% นี้เนี่ยไปเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียน ไทยเติบโตต่ำสุดแล้วครับ จากสถานการณ์นี้นะครับก็ทำให้สภาพัฒน์เนี่ยได้มีการปรับลดการเติบโตของ GDP ไทยตลอดทั้งปี 68 ลงมาเหลืออยู่ที่ 1.8% ครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะยาว โดยสรุปแล้วนะครับถึงแม้ว่า GDP ในไทยไตรมาสแรกของปีนี้จะมีการเติบโตที่สูงอยู่ แต่ว่าเป็นอัตราที่ต่ำสุดในอาเซียน แล้วก็แนวโน้มของเศรษฐกิจตลอดทั้งปีเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอน แล้วก็ถูกปรับลดการประมาณการลง ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่เศรษฐกิจไทยตอนนี้ครับกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งอาจจะต้องจำเป็นต้องมีการติดตาม แล้วก็ดำเนินนโยบายที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนต่อไปครับ